สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับตี๋นำโชค พารวยครับผม วันนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอย สูตร2ตัวรูดนะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องนะครับผม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทาง โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับผม ก็จะสรุปผลเมื่อวานนะครับผม เมื่อวานแอดมินให้ไป2กับ7นะครับผม ก็เข้านะครับผม เข้า74นะครับผม74ในรอบพิเศษ แล้วก็76มาตั้งแต่เฉพาะกิจเลยนะครับผม วันนี้แอดมินให้รูด5นะครับผม2ตัวรูด5กับ0นะครับผม5ก็จะมี53 54 57แล้วก็58นะครับผมสำหรับ2ก็จะมี02สำหรับ0นะครับผมขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับ0ก็จะเป็น02 05 06 แล้วก็09นะครับผมสำหรับชุดตัวเบิ้ลนะครับก็จะเป็น11 44แล้วก็77นะครับผมสำหรับชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวก็จะเป็น053 253แล้วก็305นะครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับแอดตี๋ นำโชค พารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม รักษาสุขภาพด้วยนะครับ FC พี่น้องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ